งานโปรแกรม Resection นะคะ จะเข้าใช้งานได้ทั้งหมด สอง รูปแบบนะคะ ในรูปแบบที่ หนึ่ง ค่ะ ให้กดเข้าที่โปรแกรม Coordinate นะคะ เพราะโปรแกรม Resection นะคะ เขาจะซ่อนในโปรแกรม Coordinate ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้กดเข้าที่ โอ ซี ซี ดอท orient ค่ะ ค่ะ และโปรแกรม Resection นะคะ ก็จะอยู่ที่ เอฟ สี่ นะคะ ให้เรากดเข้ามาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ก็จะมาสาธิตการเข้าใช้งานโปรแกรม Resection นะคะ หรือโปรแกรมในการหาค่าพิกัดจุดตั้งกล้องนั่นเองค่ะ ค่ะ และสำหรับกล้องที่จะนำมาสาธิตในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นกล้อง TotalStation ค่ะ ยี่ห้อ TOPCon นะคะ รุ่น จี เอ็ม ห้าสิบห้า ฟังก์ชัน SDR ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะไปดูขั้นตอนและวิธีการเข้าใช้งานกันในคลิปเลยค่ะ ค่ะ และสำหรับการเข้าใช้งานโปรแกรม Resection นะคะ หรือโปรแกรมในการหาค่าพิกัดจุดตั้งกล้องนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ ให้เราทำการเลือกหน้าเป้านะคะ โดยกดเข้าที่ปุ่ม Shift ค่ะ สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำการยิงแบบ non-prism กันนะคะ เมื่อเราทำการเลือกหน้าเป้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้กดเปลี่ยนหน้าเพจค่ะ ไปยังหน้าที่สองค่ะ โดยกดเข้าที่ปุ่มฟังก์ชันค่ะ และกดเข้าที่ปุ่มเมนูค่ะ เอฟ หนึ่ง ค่ะ การเข้าใช้งานโปรแกรม Resection นะคะ จะเข้าใช้งานได้ทั้งหมด สอง รูปแบบนะคะ ในรูปแบบที่ หนึ่ง ค่ะ ให้กดเข้าที่โปรแกรม Coordinate นะคะ เพราะโปรแกรม Resection นะคะ เขาจะซ่อนในโปรแกรม Coordinate ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้กดเข้าที่ โอ ซี ซี ดอท orient ค่ะ ค่ะ และโปรแกรม Resection นะคะ ก็จะอยู่ที่ เอฟ สี่ นะคะ ให้เรากดเข้ามาได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปดูการเข้าใช้งานนะคะ ในรูปแบบที่สองกันนะคะ ให้เรากด อี เอส ซี นะคะ ออกมาค่ะ และให้กดเข้าที่โปรแกรม เอส โอ นะคะ และกด Enter ค่ะ จากนั้นค่ะ กดเข้าที่ โอ ซี ซี ดอท orient นะคะ และโปรแกรม Resection นะคะ เขาก็จะอยู่ที่ เอฟ สี่ ค่ะ ให้เรากดเข้ามาได้เลยค่ะ เมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะคะ ให้เราทำการเลือก เอ็น อี แซด นะคะ ตรงนี้นะคะ เพื่อเราจะใส่ค่าพิกัดจุดที่เราทราบนะคะ ให้กด Enter ค่ะ ค่ะ เมื่อมาถึงขั้นตอนนี้แล้วนะคะ ก็ให้เราทำการเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดที่หนึ่งนะคะ ที่เราต้องการทราบค่าพิกัดนะคะ จากนั้นค่ะ กด เอฟ สี่ ค่ะ Mask ค่ะ ค่ะ และตัวกล้องนะคะ ก็จะโชว์เป็นค่า เอช อาร์ นะคะ ซึ่งเป็นค่าความสูงของตัวเป้าปริซึมนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะใส่ค่า เอช อาร์ เป็นศูนย์นะคะ เพราะเรายิงแบบ non-prism นะคะ จากนั้นค่ะ ให้กด yes นะคะ ที่ เอฟ สี่ ต่อมานะคะ ก็ให้กดเข้าที่ เอฟ สาม นะคะ next ค่ะ ค่ะ และในขั้นตอนนี้นะคะ ก็ให้เราทำการเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดที่สองนะคะ ที่เราต้องการทราบค่าพิกัดค่ะ ให้เรานะคะทำการคลายล็อกตัวกล้องนะคะ แล้วหมุนไปยังจุดที่สองนะคะ ที่เราต้องการทราบค่าพิกัดได้เลยค่ะ เมื่อเราหมุนตัวกล้องนะคะ มายังจุดที่สองเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้กดเข้าที่ เอฟ สี่ นะคะ Mask ค่ะ ค่ะตัวกล้องนะคะ ก็จะโชว์เป็นค่า เอช อาร์ นะคะ ก็จะเป็นค่าความสูงของตัวเป้าปริซึมค่ะ เราก็จะใส่ค่าตรงนี้นะคะ อยู่ที่ศูนย์เท่าเดิมนะคะ จากนั้นค่ะกด Yes ที่ เอฟ สี่ ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาทำการป้อนค่าพิกัดที่เราทราบในจุดที่สองกันนะคะ ค่าพิกัด N นะคะ เราก็จะใส่กันที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งจุดหกสามสี่ นะคะ และค่าพิกัด E นะคะ เราก็จะใส่กันที่ หนึ่งศูนย์หนึ่งจุดสามสองศูนย์ นะคะ ค่าพิกัด Z นะคะ ไม่มีเราก็ไม่ต้องใส่นะคะ ค่า เอช อาร์ นะคะ ก็จะเป็นค่าความสูงของตัวเป้านะคะ เราก็จะใส่กันที่ศูนย์นะคะ และเมื่อเรานะคะทำการยิงครบทั้งหมด สอง จุดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวกล้องก็จะทำการคำนวณค่าพิกัดนะคะ จุดตั้งกล้องมาให้เรานะคะ ให้เรากดเข้าที่ เอฟ สี่ นะคะ แคลค่ะ ค่ะ และค่าพิกัดจุดตั้งกล้องของเรานะคะ ค่า N ค่ะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งจุดห้าห้าเจ็ด นะคะ และค่าพิกัด E นะคะ ก็จะอยู่ที่ เก้าแปดจุดสี่สามหนึ่ง ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรากดเข้าที่ เอฟ สี่ นะคะ โอเคนะคะ เพื่อทำการบันทึกข้อมูลค่ะ และกด Yes อีกหนึ่งครั้งนะคะ เข้ามายังหน้านี้นะคะ ให้กดเข้าที่ เอฟ สอง นะคะ เพื่อทำการบันทึกค่าพิกัดค่ะ และกดโอเคที่ เอฟ สี่ หนึ่งครั้งนะคะ ค่ะ และตัวกล้องนะคะ เขาก็ได้ทำการบันทึกค่าพิกัดจุดตั้งกล้องให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการสาธิตการเข้าใช้งานโปรแกรม Resection ในเบื้องต้นนะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกล้องสำรวจที่แนะนำไปเมื่อสักครู่นะคะ หรือจะเป็นกล้องสำรวจรุ่นอื่นๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ที่โชว์รูม P Number One จังหวัดสมุทรปราการค่ะ หรือจะเป็นร้านกล้องสำรวจนะคะ ศูนย์รังสิต ร้านของเราจะตั้งอยู่ในปั๊มเอสโซแม็กแวลูรังสิตคลองสองค่ะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ